ซีนะคะ หลายๆคนนะคะ ถามหาว่า ขันธ์ห้าไปไหน ขันธ์ห้าไม่อยู่แล้วเหรอ คือจะบอกว่าเขานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เขายังไม่ไปไหนค่ะ เขายังสบายดีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบ หนีไปแบบว่านอนนะคะที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบนะคะ เด็กๆนะคะ หรือว่าน้องๆนะคะที่เข้ามาอยู่ใหม่นะคะ นี่แต่วันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เขามานอนกับพ่อแม่นะคะ เอานอนเอามือปิดหน้าปิดตา แต่ตอนนี้รู้ไหมคะว่าเขาอ้วนขึ้นนะคะ คุณแม่อุ้มแทบจะไม่ไหวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขานอนเนี่ย แล้วแต่อารมณ์เขาค่ะทุกคน บางทีเขาก็ไม่นอนในรถบ้านนะคะ ไปนอนบนหลังคาบ้างไปนอนตามซอกตามหลืบบ้างอะไรเงี้ย เขาเป็นพี่ที่ขี้รำคาญน้องๆอะค่ะทุกคน เนี่ยดู นอนอะแทบจะมองไม่เห็นอะดำปิดปีอะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เผื่อทุกคนเป็นห่วงเนาะคิดถึงขันธ์ห้าอะไรเงี้ยขันธ์ห้ายังสบายดีค่ะ นอนอยู่ตอนนี้ นี่กระดิกหางดิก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 